สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวแดดบ้านหมูฝ้ายกันนั่นเองไม่ใช่ วันนี้เราจะมารีวิวแป้งแคร์กันนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปและก็นิยมกันเป็นอย่างมาก ซึ่งแป้งแคร์ตัวเนี้ยก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกสภาพผิวเลยนะคะ แต่ส่วนมากเราจะใช้กับเด็กทารกมาก เด็กทารกแบบ นิยมใช้กันมากเลยค่ะ ซึ่งมันปราศจากพาราเบน ปราศจากซิลิโคน ปราศจากสีสังเคราะห์ กลิ่นหอมมาก และก็ยังช่วยปกป้องความเปียกชื้นด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวนะคะ แนะนำเลยค่ะ แป้งแคร์ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ บอกเลยจะหมดกระปุกอีกแล้ว ตามถ้าจะซื้อนี่คือ ตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะเซเว่นมีทุกที่เลยค่ะ แป้งแคร์ตัวนี้นิยมเป็นอย่างมากค่ะ